แพทริเซียโน้ตยกเค้กฉลองอายุหกเดือนให้ลูกสาวนับวันยิ่งน่ารักมาก โน้ตวิเศษ แท็กทีม แพทริเซีย ยกเค้กฉลองอายุหกเดือนให้ น้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รัก นับวันยิ่งน่ารักมาก เวลาผ่านไปไวจริงๆเผลอแป๊บ น้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษ ก็อายุครบหกเดือนแล้ว แถมนับวันก็จ้ำม่ำยิ่งน่ารักน่าชังไม่เบาอีกต่างหาก ล่าสุด โน้ตวิเศษ ก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักปนอบอุ่นผ่านทางติ๊กต็อกขณะที่แท็กทีมภรรยาสุดที่รัก ยกเค้ก birthday ลูกสาวสุดที่รัก พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า น้องเอลิเซียครบหกเดือนแล้วครับ Our soon first Xmas with the Tree of Us เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปาดโนต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปาดโนเตอาลิเซีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Xmas ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามากดไลค์ให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์บอกอย่างล้นหลามบ้างน้องเหมือนพ่อมากและบ้างก็คอมเมนต์แซวแก้มน้องกันยกใหญ่เลยทีเดี ยั่ว